สวัสดีครับ มื้อนี้มาสูบปลาครับผม ลมแฮงครับผม
เปลี่ยนแล้วสายพันธุ์
อันนี้ก็บ่ทันได้ได้ปลาครับ น้ำมันหลายโพด ของยาวตั้งแต่นี่พุ้นล่ะ เกือบ 500 เมตรครับ บู๊ด พุ้นล่ะ
แล้ว
อยู่ เสี่ยแอ้บอกว่า เสี่ยแอ้บอกว่าอยู่นี่ อีกเยอะ ซั่นว่าเป็นเดือนนั่น <laughs> จักหน่อยน้ำมันย่อยใส่หัวทีนี้มันก็สิไปตะพืดตะพืดดูดิเนี่ย
บ่สองเลย
<laughs> เอา ติดตามกันไปครับ น้ำหลาย กะสิมีนอนนากินข้าวป่าครับ ยังไม่ได้กินเหล้าซั่นบ่ ครับ สูบสี่ท่อครับ รถไถสูบ คือเก่าเหรอครับ ครับ
นั่นเขาก็บ่ขึ้นไปเลย มาเครื่องยนต์เขาน่ะ ว่าน่ะแบบนั้น
ครับ ของอันนี้ครับ กว้างอยู่ประมาณ เกือบยังไง เกือบ 50 เมตรได้ดอก ฮอดต้นยูคาเหรอครับ ปู๊นเหรอ
ไกลเลย
ปู๊น ปื๊ดปื๊ดปื๊ด มาครับ ทีมงานครับ ครับ ต่อเนื่องครับผม ปลากับบ่ทันได้อันก็
ต้องใส่ปลาร้าป่ะเนี่ย
บ่ครับ
มันผลมันจะทุกข์แท้
นี่จะเกี่ยวอ่ะ
แสบดากมาแล้ว รุ่นแสบดาก
ที่กูบ่เป็นบัดปลูกกูได้ไงวะ
เครื่องเขาบอกว่าให้เอาปลูกมาเลย นี่ผมก็เลยเครื่องโค้ง เครื่องปลูก
นี่มีห้อยปลาเต้นมา
บักพริกบักย่างหลายเลย ขันเจ้าขยันเก็บอะ
มันสวบกอบมันเที่ยวไปเบิ่ง
อยู่ห้วย
บักย่องย่อง
ห้วย บอกใส่โทรศัพท์พร้อมบัดนี้เนี่ย
โตกินไปแล้ว
นะครับ มีเพียงซ้ำนี่แหละ กับข้าวกับแลงก็ได้
ปลาสลิดตันหนึ่งอยู่
มันบ่ทันแห้ง
สลิดห้าตัว
ดูล่ะ
มีตันหนึ่งห้าตัว
ย่านผีซั่นว่าหอยพระเอาหอม ท่าน อบต.
ครับ
สมัยหน้า สมัยหน้า หาเสียงตั้งแต่อัน 3 เดือนแรกเลย
ไม่น่าที่บ่ไปเลยละขั้น อยู่ซื่อดีกว่า
อยู่ซื่อดีกว่า เมาแล้ว
ครับ
เล่นพอปีได้ขาด
สมัยเดียวพอ บ่ทันได้ฮอดครึ่งปีซ้ำไหม
เราไม่ได้ยักเดียวเลย
ได้เงิน ได้เงินเดือนเที่ยวแล้วปุ๊
ที่เดือนหาเดือนนั่นตัว
งานบริเหตุ
เดือน
อีกแยะเด้อ
สบาย
อ๋อเนี่ย
เกี่ยว
คนเกี่ยวแม่บอกวันไหม
มันต้องกับไรเนี่ยนะ
บ่สมเงินเพิ่นดอกบ่ต้องไปเอาเงินเพิ่นดอกมันเฮ็ดบ่สม
ผม
ลาดเขา ครับ
กินดามานี่ดิ
แย่แล้วมากินนั้นบักกี้
กินดามานี่ดิ
กินกินออมมากินอยู่
มันรู้แล้วบักพริกชื่อแล้วนะ
กินแห้งเด้อ
บ่แน่เด้ต่อไปหน้าจะมากำนันต่ออยู่เด้
อืม
มันเข้าเส้นเข้าหยังแล้ว
หูรู้ทางแล้ว
น้องไปกำนันอยู่บ้านไหน หัวเสียก
บ่หนีจากบ้านกูเสือกดอกครับ เป็นแล้วเป็นอีกเพิ่นก็อยู่นำกันเพิ่นมัน จุเดกันเพิ่นแล้วครับ
บ่เกี่ยว
เดี๋ยวสมัยหน้ามันเสร็จอบต.ยุทธ
เงิน
ใหญ่ไปบ้านของไทยได้ใช่ไหม
เป็นบ้านเนาะ
เดี๋ยว
เงิน
แม่นบ่
เขาดึงกันเอา
เงินมีจากหมู่ตำบลครับ
บ้านนี้ ไม่ใช่ผู้บ้านยกมือนะครับ
ได้บักเฒ่าใช่ปะ
หนาว
ครับผม
หนาวปะ
เมื่อคืนนี้ยิงหนูได้บักหนูบักเตกไงไหม
ไปก็สิลงได้วะ ผมขอปลามากินนะ
โอ้ ลุกนะ นี่ขวหนูครับ จัดไป ครับผม หนูที่หามาได้ผมก็สับเป็นชิ้นๆใส่หม้อเรียบร้อยแล้วครับ ออมหนูครับมื้อนี้ ผมใส่ผักใส่หอยตู้ไทยมีอย่างใส่เบิดแล้วครับ ออมหนูออมหนูพี่น้อง บ่มีคนไทยให้ครับ เรียบร้อยดี บรรยากาศครับ พริกตำยังนะครับ หัวมันสุกแล้วก็ค่อยใส่ผักใส่มีครับอ่ะ จัดไป รอตอนกินข้าวเลยครับผม มื้อนี้สิมีต้มปลา ปลาคอไง เฮ้ย ปลาไงต้ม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  ครับ ต้มปลาเขาก็ เรียบร้อยแล้วต้มปลา แซ่บๆน้ำกันครับ ออมหนูก็ ออมหนูออมหนู เออออมหนู อยู่ทงอยู่ทาครับ สูบน้ำ นะครับ กินข้าวนำกันครับ
ตอนไหนเนี่ย ตอนไหนเนี่ย
อันตับปลา
ตับปลา น้ำมันตับปลา
โอ้ เมียมันเหี่ยว เราก็ยังนั่งอยู่นี่เก่าอยู่น่ะ เราอุ้มมาเจ็นหลังกันบ้าง
ฮะ อะไรนะ
จับปลาดุกเด้อผู้ใด
อันนี้กับปลาคอกับปลาเข็งไงนำกันนั่นนี่
ว่าใส่กะละมังเด้อ
เขาหามาจากเทื่อแล้วเนี่ย บอกเนี่ย สี่ห้าเที่ยวแล้ววะดิ เบิดบ่เป็น
เก็บแล้ว เอ๊ะ เปิดขึ้น
อันนี้ได้ทั้งทึ่ง
เออ นี่ก็ทั้งทึ่งได้เนี่ย
มาสั่งว่ามันหลอดดังไปเลย
บ้า จะว่าเนี่ย โอ้ย มันจะไก่
เนี่ย อีพ่ออีแม่น้ำบ่งอ่อน ขวนงงงแงงน่ะ
แต่กลับไปหำมันได้หน่อยเด้อ เราไปก็ไปหำนะ
จังซั่นด้วยล่ะ พุ่นล่ะ ยังก็บ่บักแง่นสองสามมื้อแล้ว <laughs> ของเขายังก็พอกอดหุ่มนี่แล้วบ่ปลาเขาอยู่เป็นอาทิตย์
โอ้ย เอาคักเอาแน่โพด
เอาก็เอา
โอ้ ตายคุณเอ๋ ว่ามันตาย
สามเด้ สาม เอาสามมาให้
สามง่ายเลยเนาะ
อันนี้ก็เป็นค่ำคืนที่สองของเฮาครับผม มันก็มีเอี้ยนเน่าเต่าตาย
โอ้
ปลาไหลย่าง
อย่าว่าแต่เลย
กับป่นปลา ซื้อร้านค้าครับ
เอาปลาไปขายเพิ่นซื้อเพิ่นคืน
โอ้ย มื้อนั้นยายอยู่เฮียนก็ซื้อปลาตะเพียนนำพญาโอดโลนึงไปล่ะ มื้อน้องต้มก็ได้ พญาโอดว่าตายก็ซื้อคือกันแหละ
เดี๋ยว
แก้ว บ่ได้พ้ออีกเทื่อแล้วครับผม เพราะว่าปีนี้ก็คือบ่อเดียวนี่แหละครับ เอาจัดไปครับ เดี๋ยว
คิดว่าอยู่แล้ว
รอติดตามมื้ออื่นต่อไปครับ
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
นี่น้ำก็แห้งแล้วครับ ทีมงานก็จับปลาแล้ว ฮะ วิ่ง นี่ก็พากันจับแล้วครับ แต่พาสิพาไปเบิ่งครับ เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ
มันตรงนี้อีกปลาบัวครับ
นี่ เนี่ย พ่อจับยกสองตัวให้เบิ่งนั่นเบิ่งนะ
เคยเห็นว่านี่ปลากินปลานี่
ดูเลยเบิดแต่ใส่
ตายแล้วยังกินได้เสยเด้อ
เข้าไปเองมัน
เนี่ย ซ้ำใดตัวซ้ำใดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนี่ย
ให้เพิ่นเบิ่งนำแน่
โอ้
ปลาตะเพียนไปเลย
ไอ้เขาอะ ไอ้เขาอะ สุดยอด
สนใจ เอาเข้าบ่
เข้า ไปธรรมชาติจ้ะ
ไหน โอ้
ไปสนใจบ่
เนี่ย ปลานิล
โอ้โห ไงก็บัตร 2,000 3,500 อีกเลย
มันตายจับปลานิลเขาไทยอยู่วะ
มันจะเข้าหลายเนาะ
คนหล่อเนาะ
หล่อคือหยัง เอา เหลือพวกมัน
เอา
คนหล่อแล้วเนี่ย
คนแหล่มักเขาดีเว้ย
เออ คนหล่อแหล่
มันถูกปลาไทย
นี่ โอ้ สุดยอดนั่น
ไทยไป
ไทยแล้ว ไทยแล้ว
โอ้ สามตัวตัวอะไร
อันนี้ก็เป็นปลาขาวไทยครับ ปลาขาวอีตู ปลาขาวนา หลายอย่างครับ
หลายไส้
หลายไส้ อันนี้ก็สิเป็นปลากระแยงครับผม ปลาขาว ปลาขาวแปบ ปลาสบทง อันนี้
ดุกในพุ่น
ไฮไลท์อยู่ในนี่ครับ เครื่องนี่ครับนี่ เครื่องถัง นี่ปลาดุกกับเครื่องถัง โอ้ บ่เครื่องหรอกครับปลาดุก นั่นแหละครับ เหลืออีกบวกหนึ่งครับผม เหลืออีกบวกหนึ่งครับ อยู่ฝั่งพุ้นล่ะ ครับ มันเข้าได้ออกได้ ครับ เราติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ครับ ปิ้งปลากินข้าวครับ เพิ่นว่าปลาหยังก็ปลาช้างเหยียบไปดิ ปลาหมอช้างเหยียบ อยู่ฝั่งพุ้นดอ
เห็นอยู่ติ แต่ว่าเห็นขึ้นตัวเดียวตัวนี้แหละ
ปลาอยู่ในป่าบัว
ป่าบัวน้ำหลายก็อยู่นี่เนาะ
ปลาขาวในป่าบัว